รถถัง RUDRA รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในนวัตกรรมทางทหารที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดในเวทีโลก ด้วยดีไซน์ที่ดุดันเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบสนองต่อสงครามยุคใหม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ รถถังรุ่นนี้เป็นผลลัพธ์ขององค์การวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยทีมวิศวกรและนักออกแบบของอินเดีย ซึ่งตั้งใจจะสร้างระบบเกราะที่ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังสามารถปรับตัวเข้ากับทุกสภาพแวดล้อมการรบได้อย่างยืดหยุ่น จุดเริ่มต้นของ RUDRA ไม่ได้เกิดจากเพียงแค่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ แต่เกิดจากความเข้าใจในปัญหาขององค์การรบในภูมิประเทศที่แตกต่าง เช่นภูเขาป่าทะเลทรายและเขตเมืองกาญจน์ที่รถถังรุ่นก่อนๆมีข้อจำกัดหลายด้าน จึงเป็นแรงผลักดันให้โครงการ RUDRA ถือกำเนิดขึ้นพร้อมเป้าหมายที่จะเปลี่ยนโฉมสนามรบให้เป็นเวทีของเทคโนโลยีล้ำยุคและยุทธวิธีที่เหนือชั้น RUDRA สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่ใช้ระบบยิงอัตโนมัติและสามารถเปลี่ยนประเภทกระสุนได้ตามสถานการณ์ในทันที ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงหรือกระสุนควบคุมวิถีด้วยเลเซอร์ ปืนใหญ่หลักนี้ติดตั้งระบบลดแรงถอยหลังแบบใหม่ ทำให้ยิงได้ต่อเนื่องโดยไม่กระทบต่อความมั่นคงของตัวถัง และยังมีระบบเสถียรภาพขั้นสูงที่ช่วยให้สามารถยิงได้แม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ RUDRA ยังติดตั้งป้อมปืนรองขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ที่ควบคุมโดยรีโมทและมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สำหรับการต่อต้านทหารราบหรือเป้าหมายเบา จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ RUDRA คือระบบเกราะเชิงรุกและเชิงรับที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ตัวรถถังมีการใช้เกราะผสมหลายชั้น ทั้งเกราะเหล็กกล้าเกราะคอมโพสิตและแผ่นป้องกันพลังงานที่สามารถดูดซับแรงระเบิดจาก อาร์ พี จี หรือจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังระบบเกราะเชิงรุกของ RUDRA ประกอบด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เมื่อระบบตรวจพบภัยคุกคามมันจะส่งคำสั่งไปยังอุปกรณ์ยิงสกัดเพื่อทำลายวัตถุนั้นก่อนที่มันจะสัมผัสตัวรถ นี่คือระบบ Active Protection System เอ พี เอส ที่มีความแม่นยำสูงและสามารถตอบสนองได้ภายในเสี้ยววินาที นอกจากความแข็งแกร่งแล้ว RUDRA ยังให้ความสำคัญกับความคล่องตัว เครื่องยนต์ดีเซลแบบใหม่ที่ให้กำลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าช่วยให้รถถังมีอัตราเร่งที่เหนือชั้นและสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงทั้งบนถนนและนอกถนน ระบบช่วงล่างแบบไฮดรอลิกปรับความสูงได้ ทำให้สามารถปรับตัวตามภูมิประเทศได้อย่างง่ายดาย และยังช่วยให้หลบหลีกได้อย่างมีประสิทธิภาพในพื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวางมาก RUDRA ยังสามารถข้ามน้ำลึกได้ด้วยระบบการซีลกันน้ำและระบบไอดีอากาศพิเศษ ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้สะพานหรือต้องรอการช่วยเหลือจากยานพาหนะอื่น ระบบควบคุมและสื่อสารใน RUDRA เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ยกระดับประสิทธิภาพของรถถังให้เหนือกว่าศัตรูในสนามรบจริง ห้องควบคุมติดตั้งจอสัมผัสอัจฉริยะที่สามารถแสดงข้อมูลจากโดรน สัญญาณดาวเทียมและระบบเรดาร์ได้แบบเรียลไทม์ผู้บังคับบัญชาสามารถสั่งการหรือเปลี่ยนภารกิจได้ทันทีผ่านระบบเชื่อมต่อดาวเทียมและเครือข่ายทหารที่มีความปลอดภัยสูง ไม่เพียงเท่านั้นลูกเรือทุกนายในรถถังยังสวมใส่อุปกรณ์ เอ อาร์ ที่แสดงข้อมูลของศัตรูเส้นทางและคำสั่งต่างๆผ่านแว่นตาทำให้ไม่ต้องละสายตาจากสนามรบแม้แต่วินาทีเดียว ภายในรถถัง RUDRA ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของลูกเรือ ทั้งระบบเก็บเสียงระบบระบายอากาศอัจฉริยะเบาะนั่งกันแรงสั่นสะเทือนและระบบกรองอากาศจากสารเคมีหรือรังสีทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่ส่งผลต่อสมรรถภาพของกำลังพล นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์และแนะนำการตัดสินใจในทันที เช่นการเลือกเส้นทางหลบหลีกการระบุประเภทของศัตรูหรือแม้กระทั่งการประเมินความเสี่ยงจากการโจมตี ในด้านยุทธศาสตร์ RUDRA ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อปะทะโดยตรงเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมเคลื่อนที่ของหน่วยรบขนาดเล็กได้อีกด้วย ด้วยระบบเชื่อมต่อแบบ net-centric ที่ทำให้สามารถสื่อสารและประสานงานกับโดรน รถรบทหารราบและปืนใหญ่อัตราจรในพื้นที่รบโดยรอบ ทำให้การโจมตีเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำยิ่งขึ้น RUDRA ยังสามารถทำงานร่วมกับ ยู เอ วี หรือโดรนติดอาวุธ ซึ่งสามารถส่งข้อมูลและสนับสนุนการยิงได้อย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งจุดแข็งที่น่าสนใจของ RUDRA คือการออกแบบเพื่อรองรับเทคโนโลยีในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดซอฟต์แวร์ อาวุธหรือระบบป้องกันก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างหลักของรถ สิ่งนี้ทำให้ RUDRA ไม่ล้าสมัยง่าย และยังสามารถพัฒนาให้ทันต่อสถานการณ์ของโลกได้ตลอดเวลา การทดสอบในสนามของ RUDRA แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่น่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในสภาพอากาศที่รุนแรงหรือพื้นที่ลาดชัน RUDRA สามารถทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะในการรบแบบซุ่มโจมตีหรือการสู้รบระยะประชิด มันสามารถหมุนตัวได้เร็วยิงเป้าได้แม่นและหลบหลีกได้อย่างรวดเร็วระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ภายในก็มีความเสถียรแม้ในอุณหภูมิสูง เช่นทะเลทรายหรืออุณหภูมิต่ำติดลบในภูเขาหิมาลัย RUDRA ยังแสดงถึงความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมทหารของอินเดียที่ก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆและสามารถผลิตยุ